มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พันโชว์ให้ดูชัดๆ ได้เลขสวยติดมือกลับบ้านค่ะ ทำเอาบรรดาคอหวยต่างคึกคักนะคะสำหรับนักร้องสาวตาดำๆ พันวรกาญจน์ เจ้าของเพลงฮิตสัมผัสแล้วก็เก็บซ่อนค่ะ เพราะหลังจากเจ้าตัวได้มีโอกาสออกทริปเดินสายทำบุญ ที่วัดดังขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมทั้งแบ่งปันโมเมนต์ลงบน อินสตาแกรม นะคะ แล้วก็ติด แฮชแท็ก เอาบุญมาฝากทุกคน เพื่อให้แฟนๆ ได้ร่วมกันอนุโมทนาค่ะ ล่าสุดนะคะ พันเองก็ได้แชร์ภาพถ่ายอีกหนึ่งใบ ซึ่งเป็นช็อตที่เจ้าตัวกำลังยืนโชว์เลขหางประทัดให้กับกล้อง และแคปชั่นข้อความที่ระบุว่า เมื่อวานได้จุดประทัดด้วยนะคะ ซึ่งก็ส่งผลให้ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้ช่องคอมเมนต์อย่างคึกคักนะคะ อาทิเช่น เฮงเฮงรวยรวย ถูกลอตเตอรี่อีกนะคะ ตามค่ะ งวดนี้ งวดต่อไปต้องมาแล้ว รางวัลที่หนึ่งต้องเข้าละ และอีกมากมายเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเวลาฟิสโปรค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ